ซึ่งหัวข้อแรกนะคะจะเป็นเรื่องของ 7 ขั้นตอนในการปิดบัญชีค่ะ ซึ่งเรานะคะจะมีขั้นตอนอะไรกันบ้างนะคะ ในการปิดบัญชีหนุ่ยก็ได้มีการทำรวบรวมนะคะ มาให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านแล้วค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะ จะเป็นในเรื่องของการกำหนดตารางเวลานะคะ ในการปิดบัญชีนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่านักบัญชีเราก็จะรู้อยู่กันอยู่แล้วว่า ถ้าหากจบปีไปนะคะ นักบัญชีก็ต้องมีการเตรียมตัวนะคะ ที่จะปิดงบการเงินกันนั่นเอง แต่ถ้าหากว่านักบัญชีท่านใดค่ะ อาจจะทำงานอยู่ที่สำนักงานบัญชีก็ได้นะคะพี่ต้อง แล้วเขาอาจจะรับผิดชอบหลายงบการเงินของบริษัทด้วยกัน เขาก็ต้องมีการวางไทม์ไลน์ให้ดีด้วยใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ
เพื่อที่ว่าเราจะได้ปิดงบการเงินนะคะ ได้ทันเวลาตามที่กฎหมายเขากำหนด ถ้าหากว่าเราปิดงบไม่ทันเนี่ย เราก็อาจจะต้องเสียค่าปรับด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ซึ่งอันนี้เราก็ควรนะคะที่จะกำหนดตารางเวลางานนะคะ ของเราให้ดีด้วยนะคะ ขั้นตอนที่2ค่ะ จะเป็นการปิดบัญชีด้วยระบบต่างๆนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบลูกหนี้ ระบบเจ้าหนี้ค่ะ ระบบรับเงินหรือว่าจ่ายเงินนะคะ ซึ่งระบบต่างๆตัวนี้ค่ะ ก็จะเกี่ยวข้องกับการบันทึกเอกสารนั่นเองค่ะ ซึ่งเอกสารนะคะ เราควรที่จะบันทึกนะคะ ให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะ ในปีภาษีที่เราต้องการปิดนั่นเอง รวมไปถึงในการบันทึกนะคะ เอกสารนะคะ เราก็ควรที่จะตรวจสอบนะคะ ด้วยนั่นเองว่าเรามีการบันทึกครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องหรือเปล่านั่นเองค่ะ ส่วนขั้นตอนที่3นะคะ จะเป็นการปรับปรุงรายการปิดงบการเงินค่ะ ซึ่งแน่นอนว่านักบัญชีก็จะรู้กันว่าเวลาเราปิดงบการเงินค่ะ เราก็ควรที่จะมีการปรับปรุงรายการปิดงบการเงินด้วยนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ค่าสอบบัญชีนะคะ ดอกเบี้ยรับ ดอกเบี้ยจ่ายตัวนี้เราก็ควรที่จะมีการปรับปรุงค้างรับไปด้วยถูกต้องไหมคะพี่ต้อง
ใช่ครับ
ซึ่งตัวการปรับปรุงรายการตัวนี้ค่ะ ในสไลด์นี้นะคะหนุ่ยก็ได้มีการยกตัวอย่างนะคะ รายการที่ นักบัญชีหรือว่ากิจการค่ะ ควรที่จะมีการปรับปรุงรายการไว้นะคะ ซึ่งการปรับปรุงรายการนี้ค่ะ ก็จะเป็นรายการที่เกิดขึ้นใหม่นะคะ ในปีนั้นๆนั่นเองค่ะ แล้วก็สามารถที่จะไปปรับปรุงได้ที่ตัวสมุดบัญชีรายวันนั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่4นะคะ จะเป็นการจัดทำงบทดลองนะคะ แล้วก็รายละเอียดประกอบงบการเงินนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็น first draft ของเราเลยนะคะ ที่นักบัญชีค่ะ จะสามารถดึงงบทดลองออกมาตรวจสอบความถูกต้องก่อนได้ค่ะ ว่าผังบัญชีของเราเนี่ยอยู่ถูกฝั่งหรือเปล่า เรามีการบันทึกนะคะ ผังบัญชีถูกต้องหรือเปล่านั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้เบื้องต้นแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราออกเอกสารบันทึกเอกสารถูกต้องนะคะ แล้วเราตรวจสอบตั้งแต่ตอนนั้น ตัวงบทดลองตัวนี้ค่ะ ก็จะทำให้เราตรวจสอบได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะพี่ต้อง
ใช่ครับ
ค่ะ และเมื่อเรานะคะมีการจัดทำงบทดลองแล้วก็รายละเอียดประกอบงบแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 5 เลย คือการจัดทำงบกระทบยอดนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายท่านนะคะนักบัญชีก็จะรู้กันนะคะว่าเราก็ต้องมีการกระทบยอดนะคะหลักๆเลยก็จะเป็นการกระทบยอดธนาคาร กระทบยอดภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วก็การกระทบยอดลูกหนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งตัวการกระทบยอดเงินฝากธนาคารเนี่ยก็จะเป็นงานที่นักบัญชีรู้กันอยู่แล้วว่าเราก็จะปิดกันทุกๆเดือนถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งการกระทบยอดเงินฝากธนาคารตัวนี้ค่ะ เราก็ต้องกระทบยอดนะคะกับ statement ของกิจการเรานั่นเอง ซึ่งเงินเข้ากิจการหรือว่าเงินออกกิจการนะคะ ก็จะต้องเป็นไปตาม statement ของกิจการเรานั่นเองนะคะ ส่วนของการกระทบยอดนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วก็การกระทบยอดลูกหนี้ค่ะ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะคะรายได้ถูกต้องไหมคะ ว่ารายได้ที่เรานำไปยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มให้กรมสรรพากรเนี่ยกับรายได้ในงบทดลองของเราเนี่ยตรงกันหรือเปล่าใช่ไหมคะ
หรือว่าเราที่เรียกกันว่าแบบกระทบยอด3050นะที่นักบัญชีจะรู้จักกัน
อ๋อ อันนี้นักบัญชีก็จะคุ้นเคยกันนะคะว่าการกระทบยอด
นะครับ ใช่
3050 นะคะ คืออะไรค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อเรามีการกระทบยอดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถที่จะจัดทำนะคะ งบทดลองที่เป็นแบบ Final ได้แล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งตัว Final ตัวนี้นะคะ เราก็ต้องมีรายการปรับปรุงแล้วนะคะ ในงบมีการตรวจสอบทุกรายการแล้วนั่นเองค่ะ รวมไปถึงนะคะ เราต้องมีรายละเอียดประกอบงบการเงินที่เราปิดด้วยนั่นเองนะคะ ว่าแต่ละผังบัญชีเรามีรายละเอียดอะไรบ้าง แล้วเรามีการทำอะไรไปบ้าง เก็บไว้เป็นหลักฐานข้อมูลนั่นเองค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เมื่อเรามีการปิดงบทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เราก็สามารถนะคะที่จะจัดเตรียมเอกสารนะคะ แล้วก็รายงานทางบัญชีค่ะ ให้กับผู้สอบบัญชีนะคะ เพื่อตรวจสอบ แล้วก็ออกงบให้กับเราได้แล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งในสไลด์อันนี้นะคะ หนุ่ยก็ได้มี รวบรวมนะคะ รายละเอียดนะคะ ที่เราควรที่จะจัดเตรียมนะคะ ให้กับผู้สอบบัญชีของเรานั่นเองค่ะ ว่าถ้าหากเราปิดงบการเงินแล้วนะคะ เราควรที่จะส่งรายละเอียดอะไรให้กับผู้สอบบัญชีของเราบ้างนั่นเองนะคะ ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็น 7 ขั้นตอนนะคะ ในการปิดงบการเงินนะคะ ที่หนุ่ยได้มีการรวบรวมมาให้ค่ะ